ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ 93 วาไรตี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจสวทเบตง News สำหรับช่วงนี้ค่ะมาติดตามเรื่องของกยศ.ค่ะดำเนินการขยายเวลาเปิดระบบกู้ยืมค่ะให้กับนักเรียนนักศึกษาสถานศึกษาใน7จังหวัดค่ะที่ได้รับผลกระทบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะด้านนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลโดยกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.ค่ะเตรียมจัดสรรงบประมาณจำนวน 8,488 ล้านบาทรองรับการจัดสรรเงินกู้ยืมครั้งที่ 2 ของปีการศึกษา 2568 ค่ะที่จะเป็นค่าเล่าเรียนค่าครองชีพและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาผู้กู้ยืมรายเก่าและรายใหม่ค่ะที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามที่กยศ.กำหนดนะคะเป้าหมายสำคัญค่ะก็คือการสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนอย่างต่อเนื่องไม่ต้องพักการศึกษาหรือว่าเลิกเรียนกลางคันค่ะซึ่งการให้เงินกู้ยืมแก่นักเรียนนักศึกษานะคะก็ยังทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะโดยมีการใช้จ่ายเงินในพื้นที่โดยรอบสถานศึกษานะคะเนื่องจากน้องๆเนี่ยจะนำเงินที่ได้รับจากกยศ.ไปใช้จ่ายค่ะเป็นทั้งค่าหนังสืออุปกรณ์การเรียนค่าหอพักค่าอาหารและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นในการดำรงชีพค่ะส่วนสถานศึกษาเองนะคะก็จะนำเงินค่าเล่าเรียนไปจ้างบุคลากรทางการศึกษาการจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนที่จะใช้ในสถานศึกษาค่ะก็จะส่งผลให้เกิดการบริโภคในพื้นที่โดยรอบสถานศึกษาและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นั้นๆด้วยนะคะโดยกยศ.เองค่ะก็จะเร่งดำเนินการปล่อยกู้ให้แก่น้องๆโดยเร็วที่สุดตามนโยบายของรัฐบาลที่สนับสนุนให้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาทุนมนุษย์และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศค่ะนอกจากนี้ค่ะกยศ.ก็ขยายระยะเวลานะคะเปิดระบบให้กู้ยืมในปีการศึกษา 68 นี้ให้กับนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะเพื่อช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้น้องๆได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะ ติดตามรับฟังรายการ 93 วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจสวทเบตง News